เอาละสวัสดีนะทุกคน วันนี้ผมก็มา อัดหน้าจอแทนโฟกัสเนาะแบบ เนาะ เนาะเนาะ มันก็ยังอะไรอยู่เนาะ อันนี้เอง ก็ทำไว้เหรอไว้ อย่าลืมไปติดตามช่องผมด้วยนะครับ พี พี ฟังขอย้ำนะ พี พี แซด เอ็กซ์ สามร้อย ขอย้ำ พี พี แซด เอ็กซ์ สามร้อยทุกคนโอเค เดี๋ยวจะมีลิงก์ด้านใต้นะเป็นแอปเป็นนี่อ่ะ เนี่ย ถ้ามีใครรู้แล้วก็กดไลค์ให้หน่อยนะกดไลค์เขาหน่อย โอเคนะ มีพลังงานบางอย่างข้างๆเลย แบบแอปนี้มันก็ได้นะทุกคน จริงๆลบ TikTok ออกไปแหละ เขาลบ TikTok ออกไปเนาะ จะมาสอนวิธีตั้ง คือเราต้องไปเลือกจาก TikTok ยังไงเดีย ยังไงวะ ยังไงดีแวะ ยังไงเดี๋ยวเนี่ยวิธีเนี่ย กดไปที่ กดที่เนี่ย กดอะไรนะกดแชร์ กดอื่นๆ กดรูปแอปเนาะนี่มันเป็นแอปไอ้นี่แอปฟรีแอปฟรี มันก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคนเดี๋ยวนะ สมมติว่าผมเลือก อันนี้แบบหนึ่งใครเรียกวะ นี่แหละ ไอ้มันก็จะดีมากทุกคน ดูนะ จะตั้งอยู่นะ มันไม่ใครเดินใกล้ๆเลย มันก็แม่ผมแหละ นี่ครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นะแบบมันก็ดีนะ แม่ มืออาชีพมันอัดให้ดิโป ไปกดไลค์เขานั่นนะอืม ลืมช่องผมนะ อย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมเว้ยอย่าลืม โอเคเนาะ แต่นี่ พี พี แซด เอ็กซ์ สามร้อยนี่จะมีช่องผมนะทุกคนแบบ ดูดิดูแปดคนดูสิบเก้าครั้ง แต่มีอันเดียวเยอะสุดแล้วนะนี่วะอันนี้แหละอันอันนี้ เดี๋ยวนี้พูดสดๆเลยเมื่อวานสามวันผ่านมา เนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะสามารถลงไอ้นี่ป่ะแล้วหน้าจอ นี่คิดเล่นๆนะคิดเล่นๆ เฮ้ยได้ชัดได้จัดได้เฉยเลยเว้ยแกมวะ โอเคนะมีใครมากระซิบข้างๆวะ ผมก็จะลองทำกับเขาดูนะ ในเมื่อไม่อยู่ อัดให้มันไว้ อ้าวโอ้โหคิดเล่นๆมันก็ไม่ได้เลยอ่ะฮะ ในช่องผมมีอันเดียวที่มันดูเทพมันตัดต่อมาจาก TikTok แท้ๆเลยนะทุกคน เดี๋ยว แล้วดูนะมันไปคอมเมนต์ใส่ผม อ้าว อะไรวะที่มันคอมเมนต์ใส่เหรอวะ อ๋อเนี่ยเนี่ยเนี่ย นี่ตั้งอะไรของมันวะ มันก็น้อง ผมจะมาแนะนำแบบนี้น้อง แอปนี้เลยนะ ผมจะให้ทุกคนดูนะ ดูเทพมา อ้าว เทพเจีย ก็ก็ขอกราบจบคลิปเพียงแค่นี้นะอืม บายบายตุ๊ซี่อัดเต็มที่ขี้เต็มกางเกง